สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติ๊กอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปประมาณ สอง เดือนกว่าๆเกือบจะ สาม เดือนแล้วเนี่ย ก็เรียนมาจน up ระดับแล้วนะคะ ตอนนี้ไปอยู่ intermediate แล้วค่ะทุกคน Hi
Don't forget to subscribe.
Wow! Subscribe and like and share. หลังจากที่โรงเรียนเนี่ยเขาเปิดแบบ full option แล้วเนาะวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ ตามไปเรียนด้วยกันเลยนะว่าห้องเรียนบรรยากาศการเรียนน่ะมันจะเป็นยังไงในช่วงนี้เนี่ยนักเรียนก็เต็มโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเรียนทั้งโรงเรียนกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคะ เบนจามิน Hi. นี่คือห้องเรียนของเราก็ YouTube นี่ให้ฟังเพลงนะคะ แล้วก็เขียนเนื้อเพลง ได้ว่า นี่ก็จะเป็นไทยแกงนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะมีขนมขนม ไปค่ะ เราจะมินนี่ไปค่ะ kitchen โอเคเราจะพาทุกคนไปที่ common area ยังไม่มีคนออกมาเลย อันนี้ you can สามารถเล่นปิงปองได้ นี่ค่ะ คนก็เริ่มทยอยพักเบรกกันมากขึ้นนะ ห้องอื่นๆก็จะค่อยๆตามกันมา ก็จะมีไมโครเวฟเรียกว่าโซนไมโครไฮคนก็จะเอาของข้าวเอาข้าวมาเวฟมากินกันนะคะ See you again.
Hi, hi YouTube.
Hi YouTube. เนี่ย เอออยู่คนละห้องกันนะคะ อันนี้อยู่ คนนี้อยู่ intermediate แต่ว่าคนละห้อง ส่วนสองคนนี้อยู่ไป upper intermediate แล้ว ซึ่งเราเราก็มารู้จักกันใน common area นี่แหละ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บางคนก็จะออกจากห้อง บางคนก็ไม่ออกจากห้อง คนต่างชาติเยอะขึ้นก็จริง แต่คนไทยก็ยังเป็น number one อยู่ดีนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นคนไทยอยู่ที่นี่นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำ Are you agree with me? <laughs> บางวันเราก็จะเดินไปตลาดวิกตอเรียนะคะ Hi, say hi my subscriber. <laughs> ตลาดวิกตอเรียเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนเรามากนะคะ เราก็จะแอบวิ่งมาเพื่อที่แบบไปซื้ออาหาร something นะคะ นี่นะคะ ซึ่งตลาดก็จะมีผลไม้ที่ถูกกว่าในโคร ก็ทางเข้าตลาดก็จะมาทางนี้ มันก็จะขายพวกของแบบว่าเขาเรียกอะไรวัตถุดิบเหรอ พวกชีส พวกเนี่ยเนื้อหมูเนื้อต่างๆ นี่ร้านขนมปัง และร้านที่พวกเราชอบมาซื้อกันก็คือ ร้านไก่ทอดร้านนี้นะคะ กินอะไรดีอ่ะ
Yes, mate. Yes, darling, can I help you?
Uh, I can I have nugget?
How many?
Six.
Six nuggets?
Yes, and one bucket for chip.
I'll give you a meal.
โอ้กินเยอะจัง
Eight dollars fifty. Thank you.
Yes, thank you.
Boys, how you going?
อันนี้ก็คือร้านไก่
Get a drink for you, bro. Twelve fifty, thanks.
ร้อนเหรอ ร้อน มันร้อนอยู่ มันร้อน อันนี้ร้านนี้น่ารัก
No, don't care.
And my girl, my ex
อันนี้ก็คือเป็น part ของการ speaking นะคะ
And like,
ซึ่งทุกคนก็คือ
Find some new
watch some Netflix, you know?
พูดพูด
Because
About sock.
Yeah.
พอไหมอ่ะ อันนี้เขาเอาขนมมาแจกทุกคนนะคะ เอ้ย ขอบคุณค่ะ เอาเธอไม่กินหรอ
It's very Australian.
What is that? I don't like original.
Everyone บ๊ายบาย ทุกคนก็คือ move กลับบ้าน What a job. นี่ก็คือกลับบ้านค่ะ ทำ reception ก็จะประมาณนี้นะคะอ๋อ thank you. ฉันกลับบ้าน ฉันหิวข้าว เดี๋ยวจะขอสรุปท้ายคลิปนิดนึงนะคะ คือตั้งแต่ที่ติ๊กมาเริ่มเรียนเนี่ย ติ๊กเริ่มที่คลาส pre intermediate ใช่ไหม หลังจากเรียนไประยะเวลาประมาณ สอง เดือนนิดๆนะคะ ก็จะมีการทำ test ค่ะ เขาจะ test กันทั้งโรงเรียนเลยนะ ถ้าสมมุติคุณสอบได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ในเรื่องของ writing listening speaking นะคะ ที่เอามาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย ถ้าผ่านตามเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป คุณก็จะได้เลื่อนคลาสไปในระดับที่มันสูงขึ้นนะคะ และติ๊กก็ได้เลื่อนคลาสไปอยู่ที่ intermediate แล้วนะคะ เย้ พอได้เลื่อนคลาสแล้วเนี่ย ความรู้สึกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ก็รู้สึก happy มากขึ้น มีเพื่อนต่างชาติหลายสัญชาติอะเพิ่มมากขึ้น จากที่เรียนห้องเก่าเนี่ย คนไทยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มีแค่ไทยกับตุรกีเท่านั้นนะ แต่พอย้ายห้องมาเรียน intermediate แล้วเนี่ย ก็จะมีชาติอื่นมากขึ้น มีบราซิล ไต้หวัน อะไรประมาณนี้นะคะ จำสัญชาติเพื่อนได้ไม่หมดนะ พอมาเรียนห้องนี้เนี่ย คือเพื่อนทุกคนคือพูดกันเก่งมาก พูดเก่งก็คือภาษาอังกฤษคล่องด้วย แล้วก็พูดเยอะด้วยนะคะ เขาจะชอบชื่นชอบใน part ของการเรียน speaking มากๆ พอถึง part speaking เนี่ยทุกคนจะแบบคุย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 กัน ซึ่งหัวข้อที่คุยก็คือนอกเรื่องไม่ใช่เรื่อง topic ที่แบบครูเขาให้มานะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ที่ทำให้เราแบบยิ่งต้องแบบ prove ตัวเองแบบมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแบบคุยกับเขารู้เรื่อง ตอนติ๊กเปลี่ยนห้องใหม่ๆอ่ะก็เอออยู่ในช่วงของการปรับตัวแบบเล็กน้อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าตื่นเต้นอ่ะเออเพราะว่าอยู่อยู่ห้องเก่าอ่ะเพื่อนเงียบๆไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ บางคนก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องมาก พอมาห้องเนี้ยทุกคนแบบโอ้พูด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 ใส่กัน เราก็เลยต้องแบบพัฒนาตัวเองแบบมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเรามากๆเลยนะ ที่เราไปอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้นติ๊กคิดว่ายิ่งเราแบบไปอยู่ในระดับคลาสที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะมันก็จะมีเพื่อนต่างชาติมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนไทยส่วนใหญ่ที่มาเริ่มแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันที่ pre intermediate เนี่ยเราจะอยู่กันระดับนี้ ก็เลยทำให้เพื่อนคนไทยเนี่ยเยอะมากๆในห้องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราได้สอบผ่าน test ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เจอเพื่อนต่างชาติมากขึ้นนะ ในเรื่องของการเรียนการสอนติ๊กคิดว่า topic หัวข้อมันเหมือนกัน เช่นเอ่อ past simple present simple อะไรอย่างเงี้ยเราเรียนเหมือนกันแต่ว่ารายละเอียดอ่ะมันจะลงลึกลงไปมากขึ้นคำศัพท์จะใช้ระดับศัพท์ที่สูงมากขึ้น พวก adjective ที่เราเคยเรียนใน pre intermediate เนี่ยเออที่แบบบางทีเราก็รู้มาแล้วบางคำอะไรเงี้ยแต่พอไปเรียนในระดับ intermediate นะคะ มันก็จะมีศัพท์ adjective ที่มันแบบว่ายากขึ้น มีการเรียนเรื่องการออกเสียงที่ ละเอียดมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ พูดมากขึ้น ฟังมากขึ้น คือทุกๆ อย่างเข้มข้นมากขึ้นเลยว่าอย่างนั้นไปนะคะ มาถึงตอนนี้ที่แบบเรียนมาได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ก็ยังรู้สึกบางทียังฟังเพื่อนตัวเอง ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ก็โอเคแบบทุกคนก็แบบพยายามช่วยกันนะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคค่ะ happy มากๆกับบรรยากาศการเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนช่วยกันแบบช่วยกันเรียนช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ